อ่ะสำหรับหนุ่ม พีเคนะคะที่ตอนนี้ต้องขอเขาเรียกว่าไงต้องขอเบรกเรื่องงานแต่งงานไว้แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาแว่วๆมาว่ากับสาวโยเกิร์ตที่คบกันมาสองปีกว่าเนี่ยจะตามเพื่อนๆกันไปแต่ตอนนี้เขาบอกว่าขอเบรกไว้ก่อนแล้วกันด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมทั้งเผยถึงกรณีที่เป็นวิวาทะกันระหว่าง
อืม ครับ อืม
พี่ชายของหนุ่มพีเค
อ่า
แล้วก็คุณเจเจตรินกับหญิงหมัด
ครับ
ที่มีเรื่องมีราวกันบน เฟซบุ๊ก ของพี่ชายเขาด้วยค่ะ
ครับ
ยังคงออกงานรับทรัพย์อยู่เรื่อยๆเลยละค่ะสำหรับหนุ่ม พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรที่ไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน Olympus Pen Light อี พี แอล เจ็ด นั่นเอง
เออถ้าพูดถึงใครที่เป็นเจ้าพ่ออีเวนต์บ้านเราเนี่ยต้องยกให้เขาละพีเค
อืม ถูกต้องไปกี่งานก็เจอบ่อยมาก
เจอ เจอทุกงาน นะครับ
จริงๆ ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็มีการเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่เอาใจสาวๆที่ชอบเซลฟี่แต่งานนี้ไม่รู้ว่าจะเอาใจสาวโยเกิร์ตด้วยการซื้อไปฝากบ้างหรือเปล่านะ
อ๋อ
แต่ที่แน่ๆค่ะพี่เจี๊ยบตอนนี้เขาแบบเออยอมทุกอย่างสำหรับสาวโยเกิร์ตเลยแม้กระทั่งเรื่องลั่นระฆังวิวาที่ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าจะ plan วิวากันเร็วๆนี้แต่เจ้าตัวก็เบรกไว้ก่อนเพราะว่าเหตุผลที่น่ารักมากค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับ จ้ะ
ปล่อยให้สาวโยเกิร์ตแฟนสาวเนี่ยเติบโตในด้านงานละครเพราะว่าเร็วๆนี้เขาจะมีละคร
อ๋อ
ได้เล่นกันแล้ว
ครับ
ส่วนเรื่องงานแต่งเนี่ยจะเมื่อไหร่ยังไงเขาบอกว่าพักไว้ก่อนค่อยว่ากันแล้วก็ไม่ห่วงว่าจะมีหนุ่มๆมาเกาะแกะนะเพราะเขามีไม้เด็ดที่จะเอาไว้ป้องกันหนุ่มๆที่เข้ามาหาสาวโยเกิร์ตด้วย
อืม ครับ ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฟัง
เดี๋ยวเขาจะบอกให้อ๋อ
ใช่เดี๋ยวเขาจะบอกเด็ดมากพร้อมกันนี้ยังเผยถึงกรณีที่มีการประลองฝีปากกันระหว่างหนุ่มเจเจตรินและราชนิกูลอย่างหญิงหมัดหม่อมราชวงศ์มาลินีบน เฟซบุ๊ก ของพี่ชายตัวเองว่าเจ้าตัวเนี้ยได้โทรไปคุยเรียบร้อยแล้วแต่ก็ขอออกตัวแทนพี่ชายที่อยู่อเมริกามานานถึงยี่สิบปีอ่ะเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวระหว่างประเทศไทยกับที่นู่นเท่าไหร่เนาะก็เลยบอกว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงแล้วละค่ะไปฟังเสียงหนุ่มพีเคกันเลยค่ะ
อืม ครับ เออครับ ครับ ครับ
ความรู้สึกความลึกของเรื่องนี้มันขนาดไหนเขาไม่รู้อันนี้บอกได้เลยขอขอเป็นตัวแทนแทนพี่ชายว่าเขาไม่รู้ไม่รู้เลยจริงๆเพราะการที่คนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้เขารู้อยู่แค่อ้าวโอเคคนหนึงก็เพื่อนคนหนึงก็น้าที่รู้จักกันอีกคนหนึงก็พี่ที่เวลามาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่ก็จะเจอกันตลอดเขาไม่รู้ทางรู้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่อะไรที่ sensitive มากเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ได้คุยทั้งขี้เลยดีกว่าทั้งทั้งทั้งสามคนเพียงแต่ว่าเวลาพี่หนุ่มเขาเขา message มาถามเฮ้ยเป็นยังไงบ้างก็ตอบว่าเออ ทุกอย่างเงียบแล้วใช่ไหมอ่าโอเค นิ่งๆนะ ต่อไปนี้เกิดอะไรก็ดูหน่อยแล้วกัน โอ้ยยัง ถ้าจะโน้มน้าวมันต้องอลังการกว่านี้ไอ้ยยังยังเราจะจัดอะไรที่มันอลังการยิ่งใหญ่ประหลาดสักทีเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ อีกหน่อยน้องก็จะเล่นละครแล้วให้น้องเล่นก่อน ให้น้องให้ให้ให้เขาได้ทำเต็มที่ก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน ผมก็แค่จอดรถเปิดเครื่องเหยียบท่อดังๆข้างนอก <laughs> บ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะปล่อยเขาปล่อยเขา